กลิ่นนี้มัน จักรพรรดิเปยโหยเขาอยู่ที่นี่ ระบบควบคุมความฝันของจักรพรรดิเปยโหยเป้าหมายถูกล็อกเข้าสู่ความฝันฮะที่นี่คือพระราชวังของพวกเขางั้นเหรอ ตัวข้าได้ยินกับองค์ชายสี่มาอย่างดี ว่าท่านกำลังทำอาณาจักรใหม่อยู่ ว้าวองค์ชายสี่คู่ควรแล้วความสามารถของเจ้าสูงกว่าของพวกเรามากหยานจิงเหยาองค์ชายที่สี่ เหยียนจิงองค์ชายลำดับที่สองฮะนี่คือเขานั่นเหรอจักรพรรดิเปยโหยตอนนี้เขายังเป็นวัยหนุ่มใช่ไหมเนี่ยเขาดูไม่แย่เหมือนตอนนี้เลยพี่ชายซานหวงทำไมเจ้าถึงเดินตามหลังข้าล่ะรีบเดินตามพวกเรามาได้แล้วอายุของพวกเราเท่ากันจัดอันดับกันเถอะเจ้าไปที่ลำดับที่3ไปข้างหน้าของข้าฮะ ไม่ต้องห่วงข้าข้าแค่ตามพวกเจ้าไป เจ้าคือพี่ชายของข้านะเจ้าสมควรเดินข้างหน้าข้านะ ข้าต้องรีบตามไปดูสักหน่อยแล้ว โอ้วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆพี่น้องก็เหมือนพี่น้องกันเดินมาพร้อมเพรียงกันเลยได้เห็นความกลมกลืนแบบนี้ข้าช่างยินดียิ่งนัก พวกเจ้าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมันมันเป็นความคิดของเหยาเอ๋ออีกครั้งใช่ไหม เสด็จพ่อข้าคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น เหยาเอ๋อไม่ว่าเจ้าจะเป็นผู้บัญชาการหลักหรือหัวใจหลักก็ตามได้ชนะใจข้าอย่างลึกซึ้งวันนี้เมื่อผู้ว่าการเก่าของอดีตราชสำนักพูดถึงมงกุฎราชกุมารเขาก็มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเจ้าเช่นกันอันตัวข้าคิดไม่กล้าขอรับเหยาเอ๋อทำสิ่งต่างๆด้วยความกล้าหาญความรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าและการล่าถอยเป็นผู้สมัครที่ดีที่สุดสำหรับมงกุฎราชกุมารเจ้าลุกขึ้นวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเป็นมงกุฎราชกุมารอย่างทำตามความคาดหวังของข้าขอบคุณสำหรับความรักของเสด็จพ่อและเหยาเอ๋อจะดำเนินชีวิตตามพระคุณอย่างแน่นอน ปรากฏว่าองค์ชายในตอนนี้ไม่ใช่จักรพรรดิเปยโหยคนปัจจุบันเลยและเขากลายเป็นจักรพรรดิได้อย่างไรเหล่าซานและเหล่าสีเจ้าทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่แล้ว นอกจากการแต่งตั้งมงกุฎราชกุมารในวันนี้แล้วยังมีสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งซึ่งก็คือการแต่งงานของพวกเจ้าเหยาหมิงเล่นกับลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาหยานซิงหยวนซึ่งภายนอกมีคุณธรรมและสวยและฉลาดและข้าจะมั่นเธอให้กับเจ้าเหยาเอ๋อเจ้าคิดอย่างไรกับลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลตงกัวเขาจะให้มั่นกับตระกูลตงกวงงั้นเหรอแค่มอบให้องค์ชายแต่พ่อของเขายังต้องการมั่นกับหยานซิงชานลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลหยานอีกนั้นเหรอทำไมต้องเป็นหยานซิงชานกันนะสถานะของตระกูลตงกัวและตระกูลหยานนั้นเทียบเคียงได้ในปีนั้นจักรพรรดิองค์ก่อนมอบลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของทั้งสองตระกูลให้กับองค์ชายทั้งสองตามลำดับซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการสะสมของกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดของเปยโหยโอ้สุดยอดจริงๆเผ็ดดุดันเจ้าพอใจไหมขอบคุณสำหรับท่านพ่อและจักรพรรดิข้า สำหรับความเมตตาของเขาเหยาเอ๋อและเจ้าล่ะเจ้าเต็มใจไหม ท่านพ่อข้าและตงกัวหลงไม่มีทางแยกมันยากมากที่จะพูดถึงความรู้สึกเจ้าจงใจทำให้ข้าโกรธหรือเปล่า ข้าอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับท่านพ่อเชิญ หากมีต้นไม้ในภาคใต้ประเทศจะโชคดีฮะ หากมีป่าในภาคใต้โชคลาภของชาติคือธรรมชาติงั้นเหรอมันเกี่ยวอะไรกับจักรพรรดินีคนปัจจุบันกันนะองค์ชายที่สี่เจ้าพูดอะไรกับท่านพ่องั้นเหรอข้าโดยไม่คาดคิดเขาถูกขอให้เลิกมั่นกับตงกัวกับเจ้าใช่ไหม ถ้าเจ้ามีปัญหาแล้วก็เจ้าไม่ต้องบอกข้าก็ได้ข้าไม่อยากรู้แล้วล่ะท้ายที่สุดแล้วท่านพ่อของเขามักจะออกแถลงการอยู่เสมอและมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาเชื่อเจ้าไม่จำเป็นต้องซ่อนอะไรระหว่างข้ากับพี่ชายของข้าแต่อย่าบอกคนอื่นง่ายๆเรื่องมีอยู่ว่านี่คือตำนานที่หมุนเวียนอยู่ในสายตรงของราชวงศ์เป่ยโหยวรุ่นของตระกูลวาคากิการส่งเดี่ยวผู้หญิงเท่านั้นไม่ใช่ผู้ชายที่ได้รับลาวมู่ได้รับชีวิตนิรันดร์และได้รับโลกใบนี้นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าจะปิดผนึกมันไหม อย่างไรก็ตาม ข้าไม่ชอบตระกูลตงกัวหลง แม้ว่าจะเป็นของปลอม ข้าสามารถเลื่อนการแต่งงานออกไปได้2 ปี อันตัวข้านั้นต้องหาผู้หญิงที่ข้าชอบ และนางก็ต้องชอบข้าด้วย ช่างเป็นองค์ชายที่ดีจริงๆ ถ้าเขาได้กลายเป็นจักรพรรดิล่ะก็ เขาจะเก่งกว่าจักรพรรดิคนปัจจุบันเป็นพันเท่าอย่างแน่นอน ผู้ที่ได้รับลาวมู่ได้รับชีวิตนิรันดร์และได้รับโลกใบนี้ ท้ายที่สุดแล้วโลกใบนี้ต้องเป็นของข้า ฮะเกิดอะไรขึ้น ผู้คนพวกนั้นหายไปไหนกันแล้ว เอ๊ะ ทำไมข้าถึงกลับมาที่เก้าอี้มังกรอีกครั้งล่ะ ทำไมไม่มีใครอยู่ในห้องโถงเลย <laughs> ข้าก็เพิ่งบอกไปแล้วว่าโลกใบนี้ต้องเป็นของข้า ฮะขนาดอยู่ในความฝันนะเนี่ย ไอ้เจ้านี่ยังหมกมุ่นอยู่ขนาดนี้เลย เจ้าอยากนั่งนี่ใช่ไหม ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้นั่งหรอก <laughs> โอ้ย ฮะ เก้าอี้บัลลังก์นี่มัน ทำไมเลื่อนไปแบบนั้นฮะ ชี่มีคนตามหาเจ้าแต่เจ้าไม่เห็นข้าหรอก เมียว หลานจริงโกรธมากคะแนนบวก99 อารมณ์ของจักรพรรดิเปยโหยมันไม่มั่นคงจริงๆ เขาเหมือนเป็นคนบ้าตลอดเวลาเลย เขาบอกมากสำหรับคะแนนที่มากขึ้น ช่างไร้รากต่อจริงๆสำหรับความฝันของจักรพรรดิน่าสนใจมาก มาต่อพรุ่งนี้กันเถอะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างคุ้นเคยจัง อย่างไรก็ตาม ข้าเคยมาที่นี่ก่อนหน้านี้ เมื่อวิญญาณติดตามจักรพรรดิเจ้าแมวส้มตัวใหญ่ตัวนั้น ในเวลานั้นข้าได้ติดตามเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าจะถูกปิดกั้นโดยความยับยั้งชั่งใจบางอย่าง ลองอีกครั้งละกันในครั้งนี้ อะไรกันน่ะ ครั้งนี้ข้าสามารถเข้าไปได้ ที่นี่เป็นบ้าอะไร ทำไมมันถึงมืดจัง ข้าต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ฮะ นี่มันคืออะไรกันน่ะ อ๋อ มันคือบัลลังก์หัวกะโหลกงั้นเหรอ นี่มันคือไอวิญญาณก่อตัวหรือไง การใช้การเรียกคืออะไรกันนะ มันไม่สำคัญเลย ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร ข้าควรทำลายมันก่อนดีกว่า ข้าวางกับดักไว้แล้ว <laughs> ฮิ น่าตื่นเต้นจัง ฮึ เมียว อาจารย์เมียว กลับเข้าไปที่ร่างกายของเจ้าซะ และพูดคุยกันอีกครั้ง ข้าไม่สามารถเข้าใจภาษาแมวได้ฮะข้าดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่บนเตียงก่อนวิญญาณออกจากร่างนี่ หรือว่าเป็นเจ้ากันนะเยซีเขาคุมผ้านวมให้กับข้างั้นเหรอ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่อีกฮะ เจ้าไปสู่ความฝันของข้าอีกครั้งใช่ไหม ฮะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่เจ้าพูดมาอยากให้ข้าเข้าไปในความฝันของเจ้าอีกครั้งใช่ไหม ข้าจะนอนหลับแล้วนะ เจ้าเข้าไปช่วยเอาอะไรบางอย่างออกมาให้ข้าหน่อย ฮะไม่กี่วินาทีเอง เจ้าหลับแล้วงั้นเหรอ เข้ามาในความฝันในกลางวันแสกๆแบบนี้ข้าจะทำได้ไหมนะ ลืมมันไปซะ ลองทำดูสักหน่อยดีกว่า ระบบเข้าสู่ความฝัน เป้าหมายถูกล็อกเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันฮะข้าไม่คาดคิดเลย มันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ระบบลาวหลิวดูแลเยซีเป็นพิเศษเลยงั้นเหรอ ตามข้ามา ฮะ ฮะ เยสีนี่เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ฮะ นี่คือการดำเนินการแบบไหนกัน เอาล่ะ เจ้าสามารถกลับไปได้แล้ว ความฝันจบลงแล้ว ระบบเจ้าบ้านถูกไล่ออก ข้ารู้สึกแปลกๆมากจริงๆ ข้ารู้สึกว่ามันมีบางอย่างอยู่ในร่างกายของข้า ข้าเอาริบบิ้นนั้นออกมาจริงๆงั้นเหรอ แต่มันซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ ริบบิ้นแดงและโซ่ที่ดึงออกมาด้วยจากร่างกายของข้าคืออะไรกัน ไปไปเจ้ากลับไปได้แล้ว ข้าจะไปพักผ่อนแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไร ข้าเดาได้ว่าถ้าข้าถามเยซีแล้ว เยซีคงไม่บอกข้าหรอก ข้ากลับไปก่อนดีกว่า แมวน้ำ10ตัวของหลงชา มีพลังมากเกินไป ด้วยความสามารถปัจจุบันของข้า ข้าไม่สามารถช่วยเธอปลดมันได้อย่างสมบูรณ์ แต่ข้าก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ตาประทับของการกลับชาติมาเกิดที่แตกแบบนี้ครอบงำเกินไป ทันทีที่เขาเสียชีวิตวิญญาณจะกระจัดกระจาย แต่ผ้าไหมที่บำรุงจิตวิญญาณนั้นสามารถกักเก็บจิตวิญญาณที่แตกสลายได้ ข้าหวังว่ามันจะช่วยชีวิตเด็กคนนี้ได้ในช่วงเวลาสำคัญ ทุกวันนี้ชีวิตของข้านั้นดูปกติมาก กินและนอนบนเก้าอี้มังกรราวกับว่าเขามีความหลงใหล เขาจะฝันถึงเก้าอี้มังกรของเขาทุกคืน และเขาต้องนั่งบนมันทุกครั้ง แต่ต้องขอบคุณเขาที่ให้ข้าได้รับคะแนนอีก 30,000 คะแนน เมื่อเร็วๆนี้ข้าได้ฝันว่าเก้าอี้มังกรในความฝันของข้าเหมือนมันขามันจะยาวขึ้น และมันวิ่งหนีข้าด้วย มันคงไม่ใช่วิญญาณหรอกนะ วันนี้เข้านอนเร็วจัง จักรพรรดิเปยโหยหลับไปหรือยังนะ ระบบควบคุมความฝัน เป้าหมายถูกล็อกเข้าสู่ความฝัน จักรพรรดิไม่ได้ฝันถึงเก้าอี้มังกรในวันนี้งั้นเหรอ ฮ่าความสุขของข้าหายไปแล้ว แอน ฮะ พวกเขายืนต้อนรับใครกันน่ะ นั่นจักรพรรดิและผู้เฒ่าปู่หรือเปล่านะอย่าเร็วเข้า เด็จพ่อข้ากลับมาแล้ว โอ้ ในที่สุดเหยาเอ๋อของข้าก็กลับมาแล้ว ลัวมู่หลาน นี่คือหยานซิงเหงา วันที่มู่หลานถูกนำตัวไปที่เซีย ช่างเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและสวย ช่างเป็นคู่รักที่ดี แต่น่าเสียดายก่อนหน้านี้หยานซิงหยวนกล่าวว่าลัวมู่หลานถูกลักพาตัวโดยจักรพรรดิคนปัจจุบัน มันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่หยานชิงความโลภสำหรับบัลลังก์ถูกทำลาย มันก็ถูกต้องแล้ว และจากนั้นก็เป็นหยานซิงจิงที่แอบสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลตงกัวเพื่อยึดบัลลังก์ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยเล็กน้อย ประการแรกนอกจากตระกูลตงกัวแล้ว หยานจิงเจอดูเหมือนจะมีกองกำลังอื่น แต่พวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวในความฝัน ประการที่ 2 คุณสมบัติดั้งเดิมของหยานจิงเจอนั้นปานกลาง แต่การฝึกฝนของเขายังคงทะลุผ่านหลังจากขึ้นครองบัลลังก์ซึ่งน่าสงสัยเกินไป คนที่ 3 ก็คือลัวมู่หลาน ด้านหน้าถูกปูมานานแล้ว แต่รูปลักษณะที่แท้จริงไม่เคยแสดงในความฝัน มันน่าสงสัยจริงๆ กลับไปถามเยซีดีกว่า เขาต้องรู้อะไรมากแน่ๆ พระราชวังต้องห้าม ทำไมไม่มีการตอบกลับ เอ๊ะ ไอ้สารเลว แมวจรจัดที่ไหนกันมาฉี่รถแถวนี้